ท่านผู้ชมก็เห็นแล้วว่าในการออกรายการทุกครั้งของผมทุกวัน
ตัดเอาเหลี่ยมนิ้ว ด้วยเครื่องตัด
ทุกๆ
ลูกหมู
สัปดาห์ทุกๆวันศุกร์ผมมีข้อมูลเยอะแยะหมดผมจำ
หินเจียสี่นิ้ว
หินเจียสี่นิ้ว
ความจำผมดี พ่อแม่ดูที่มันโกงผมไอ้นี่ขอให้มันลงนรกไฟมันเผาผลาญตัวเราเอง
ตัดได้เรียบฉากเป๊ะ
ท่านผู้ชมครับทำไมเราต้องทำร้ายตัวเราเองไม่มีประโยชน์อาจจะผมพูดได้มั้งผมเจ็ดสิบสามแล้ว
เหลี่ยมฉากเป๊ะ
เพราะว่าในในชีวิตของคนเราที่แท้จริงแล้ว
ไม่ต้องไป
มีคนพูดบอกว่าเรามีเวลาในโลกแค่สามวัน
เล็กพริกขี้หนู
เมื่อวานที่ผ่านไปแล้ว
ขอบคุณครับ
พรุ่งนี้ยัง